วันนี้ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร มีการประชุมมหาเถรสมาคม โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีเจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นองค์ประธานในการประชุม จากนั้นมีการแถลงผลการประชุม โดยที่ประชุมแจ้งว่ามีการแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งต่างๆ โดยแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด
ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสเป็นองค์ประธานในการประชุม พร้อมกันนี้ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม กรรมการมหาเถรสมาคม ตลอดผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง จากนั้นนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รักษาการผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมแถลงผลการประชุมว่า ที่ประชุมรับทราบทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าคณะจังหวัดเลย เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีธรรมยุต และเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิธรรมยุต ที่ประชุมรับทราบรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพ และตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวง วัดป้อมวิเชียร จังหวัดสมุทรสาคร วัดสมนัสวิหาร กรุงเทพมหานคร วัดเขาบางทราย จังหวัดชลบุรี มีมติแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ ตั้งรองเจ้าวาดวัดนิมมานนรดี รองเจ้าวาดวัดสุวรรณาราม กรุงเทพมหานคร และตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง อนุมัติการเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศของพระเถระ อนุมัติการขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด สิบเก้า แห่ง และรับทราบผลการดำเนินงาน งานศาสนสมบัติกลาง
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการ แถลงผลการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ตรงกับ วันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะขออนุญาตได้เรียงไปตามระเบียบวาระการประชุม ในการประชุมครั้งนี้มีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี ซึ่งมีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานที่ประชุม ระเบียบวาระการประชุมก็มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด วาระนะครับ ก็จะขออนุญาตไล่เรียงไปดังนี้นะครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งเป็นเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบ ซึ่งประธานที่ประชุมก็ไม่ได้มีเรื่องให้ที่ประชุมทราบนะฮะ ระเบียบวาระที่สองเป็นเรื่องรับรองรายงานการประชุมในครั้งที่ผ่านมาก็คือครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมก็ได้มีมติให้การรับรองรายงานการประชุมในครั้งที่ผ่านมา ระเบียบวาระที่สามเป็นเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งก่อนนะครับ ก็ไม่มีเรื่องสืบเนื่องนะครับ แล้วก็ในระเบียบวาระที่สี่ เป็นเรื่องด่วนมากนอกระเบียบวาระ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งในเรื่องนี้นะครับพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีหนังสือ กราบทูลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม เรื่อง ทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งได้แจ้งว่าตามพระลิขิตที่อ้างถึงขอพระราชทานถวายพระพร กราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ขอพระราชทานพระราชดำริเรื่อง การแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด จำนวนห้ารูปความแจ้งแล้วนั้น การนี้ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงมีพระราชดำริโปรดแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด ตามที่ขอพระราชทานพระมหากรุณานะครับ ซึ่ง สำหรับเจ้าคณะจังหวัดที่ ทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งจำนวนห้ารูปนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง พระสุวรรณวชิรา วชิราธร เจ้าอาวาสวัดอ่างทอง รองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เป็นเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง รูปที่สอง พระสิริรัตนเมธี เจ้าอาวาสวัดโพนชัย รองเจ้าคณะจังหวัดเลย ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดเลย เป็นเจ้าคณะจังหวัดเลย รูปที่สาม พระวชิราธิบดี เจ้าอาวาสวัดธรรมโพสี รองเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี ผู้รักษาการแทน เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี เป็นเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรี รูปที่สี่ พระครู อิสระธรรมโสพล เจ้าอาวาสวัดศรีสำราญ เจ้าคณะอำเภออินบุรีธรรมยุทธ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีธรรมยุทธ เป็นเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีธรรมยุทธ และรูปที่ห้า พระครูชัยสิทธิการโกศล เจ้าอาวาสวัดป่าสุทธิโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิธรรมยุทธ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิธรรมยุทธ เป็นเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิธรรมยุทธนะครับ ทั้งห้ารูปนะครับ ต่อไปเป็น เรื่องรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทน เจ้าวาดไปด้วยเลยนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพในเรื่องนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้รายงานพระสังฆาธิการมรณภาพ กรณีพระราชปริยัติคุณ อายุเจ็ดสิบแปดพรรษาห้าสิบสี่วิทยาฐานะนทเอก เจ้าอาวาสวัดป้อมวิเชียรโชติการามอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร ได้ถึงมรณภาพเมื่อวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งที่ประชุมก็รับทราบนะครับ เรื่องที่สองเป็นรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระรามหลวง ในเรื่องนี้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่ หนกลางได้มีลิขิต รายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวง โดยรายงานการแต่งตั้งพระครูสาครศรีลโสพล อายุเจ็ดสิบแปดพรรษาห้าสิบแปดวิทยาฐานะนทเอกวัดป้อมวิเชียรโชติการาม อำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป้อมวิเชียรโชติการาม ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป้อมวิเชียรโชติการาม อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับซึ่งที่ประชุมก็รับทราบรายงานการแต่งตั้งนะครับ ต่อไปเป็นรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพอีกรูปหนึ่งนะครับในเรื่องนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต รายงานพระสังฆาธิการมรณภาพกรณีพระพรหมวชิระธีรคุณ อายุแปดสิบพรรษาหกสิบวิทยาฐานะปทเก้า เจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ได้ถึงมรณภาพเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งที่ประชุมก็รับทราบรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพครับ แล้วก็ รายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับในเรื่องนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต รายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวง โดยได้รายงานการเสนอให้พระเมธีวราลังการอายุหกสิบเก้าพรรษาสี่สิบเก้า วิทยาฐานะปทเก้าวัดทองนพคุณ เขตคลองสานกรุงเทพมหานครปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณ ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดทองนพคุณเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่ประชุมก็รับทราบรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวงดังกล่าวนะครับ อีกเรื่องเป็นรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพเช่นกันนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตได้มีพระลิขิตรายงาน กรณีสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ อายุ แปดสิบแปด พรรษา หกสิบแปด วิทยาฐานะปทเก้า สนบ เอ็ม เอ ที่ปรึกษากรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต และเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ได้ถึงมรณภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งที่ประชุมก็ได้รับทราบรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพดังกล่าว และเรื่องต่อไปเป็นรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทน เจ้าอาวาสพระรามหลวงเช่นกันนะครับ ในเรื่องนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ได้มีพระลิขิต รายงานการแต่งตั้งพระธรรมวชิระเมธาจารย์ อายุ แปดสิบ พรรษา ห้าสิบเจ็ด วิทยาฐานะปทหก นทเอก สนบ วัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางการปกครองคณะสงฆ์ เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค สี่ ห้า ธรรมยุต และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ ที่ประชุมก็ได้รับทราบรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระรามหลวงวัดโสมนัสวิหารนะครับ อีกเรื่องเป็นรายงานพระสังฆาธิการมรณภาพเช่นกันครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ได้มีพระลิขิต รายงาน กรณีพระเทพสุทธาจารย์ อายุ แปดสิบเก้า พรรษา หกสิบสอง วิทยาฐานะนทเอกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสอง สิบสาม ธรรมยุต และเจ้าอาวาสวัดเขาบางทราย อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ได้ถึงมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ประชุมก็รับทราบรายงานการมรณภาพดังกล่าว แล้วก็ เป็นการรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระรามหลวงนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ได้มีพระลิขิตรายงานการแต่งตั้งให้พระโสพลคณาภรณ์ อายุ หกสิบแปด พรรษา สี่สิบเจ็ด วิทยาฐานะปทเจ็ด วัดญาณสังวราราม อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี ธรรมยุต และเป็นเจ้าอาวาสวัดญาณสังวราราม ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเขาบางทราย พระอารามหลวงตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ ที่ประชุมก็ รับทราบรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสดังกล่าว ซึ่ง จะเห็นได้ว่าเมื่อมีการถึงมรณภาพนะครับ ก็จะมีรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเข้ามาเลยนะครับ เรื่องต่อไปเป็นการเสนอขออนุมัติลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ในเรื่องนี้สมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิต เสนอกรณี พระครูปริยัติ รัตนาภรณ์ อายุ เจ็ดสิบหก พรรษา ห้าสิบสี่ วิทยาฐานะนทเอก ปทสี่ พทบ เอ็ม เอ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ได้ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจ ณ วัดเอี่ยมวรนุช เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร นะครับ ที่ประชุมก็มีมติอนุมัติให้ลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งให้พระครูภาวนาธรรมากร อายุ หกสิบเจ็ด พรรษา สี่สิบเจ็ด วิทยาฐานะนทเอก ปบส ปทบ พทม วัดบ้านกุ่ม ตำบลบางแพ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งให้เป็นเป็นเจ้าวาดวัดบ้านกุ่ม และเป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดราชบุรีแห่งที่ สามสิบเอ็ด ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบางแพนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็ อนุมัตินะครับ เรื่องต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะเช่นกันนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิตเสนอขอแต่งตั้ง ให้พระราชภาวนาวชิราจารย์ เจ้าคณะ เอ่อขออภัยนะครับ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีได้เสนอ กรณีพระราชภาวนาวชิราจารย์เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม ได้เสนอขอแต่งตั้งให้พระภิกษุ ขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจำนวนหนึ่งรูปและเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล อำเภอหนึ่งรูปรวมสองรูปดังนี้นะครับหนึ่ง เสนอแต่งตั้งให้พระครูสมุทรวชิรคุณ อายุ แปดสิบสอง พรรษา หกสิบสอง วิทยาฐานะนทเอก วัดเพชรสมุทรวรวิหาร อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหาร เอ่อ เสนอแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม รูปที่สองเสนอแต่งตั้งให้พระครูรัตนวิสุทธิวัฒน์ อายุ หกสิบ พรรษา สี่สิบ วิทยาฐานะนทเอก พทบ วัดสวนแก้วอุทยาน ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วอุทยาน และให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็คือเสนอแต่งตั้ง ให้เป็นเจ้าที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจำนวนหนึ่งรูป แล้วก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภออีกหนึ่งรูปนะครับ รวมเป็นสองรูปด้วยกันนะ ต่อไปเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่ หนกลางได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งให้พระมหาสุทัศน์ อายุ ห้าสิบสาม ขออภัยนะครับ พระมหาสุทัศน์ทันตจิตโต อายุ ห้าสิบสาม พรรษา สามสิบเอ็ด วิทยาฐานะปทห้า นทเอก วัดเขาวัง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาวังในหน้าที่ฝ่ายเผยแผ่นะครับ ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงเช่นกันนะครับ ในเรื่องนี้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระรามหลวงจำนวนสองรูป ดังนี้นะครับ หนึ่ง เสนอแต่งตั้งให้พระมหาปรมินทร์ ทิตสีโล อายุ สามสิบเจ็ด พรรษา สิบหก วิทยาฐานะนทเอก ปทสาม พทบ วัดบัวขวัญ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบัวขวัญ ในหน้าที่ฝ่ายการศึกษา สอง พระมหาประภาส ขันติโสภโน อายุ สี่สิบเจ็ด พรรษา ยี่สิบห้า วิทยาฐานะปทเก้า วัดบัวขวัญ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบัวขวัญ ในหน้าที่ฝ่ายการศึกษานะครับ สองรูปนะครับ ซึ่งที่ประชุมก็มีมติอนุมัติตามที่เสนอนะฮะ ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับ เมื่อกี้เป็นตำแหน่งผู้ช่วยนะครับ อันนี้เป็นตำแหน่งรองเจ้าอาวาสนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิต เสนอ ขอแต่งตั้งรองเจ้าวาดพระรามหลวงจำนวนสองรูปด้วยกันนะครับก็คือหนึ่ง เสนอแต่งตั้งพระครูสุธีธรรมโสภิต อายุห้าสิบห้าพรรษาสามสิบสี่ วิทยาฐานะนทเอกปทหกพทบ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนิมมานนรดี เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดนิมมานนรดี เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครนะครับสอง เสนอแต่งตั้งพระครูประพัฒน์สอนสุตกิจ อายุสี่สิบเก้าพรรษายี่สิบเก้าวิทยาฐานะนทเอกปทสี่พทบสสม พี เอช ดี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมติอนุมัติในการเสนอขอแต่งตั้งรองเจ้าอาวาสพระรามหลวงทั้งสองรูปนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุตนะครับ ในเรื่องนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุตจำนวนสองรูปดังนี้ หนึ่ง พระครูวิมลธรรมรัตน์ อายุหกสิบห้าพรรษาสี่สิบสี่วิทยาฐานะปทสามนทเอก เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อธรรมยุตและเจ้าอาวาสวัดสันติธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ แต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนธรรมยุต สอง พระครูวิมลภาวนานุศาสตร์อายุเจ็ดสิบเอ็ดพรรษาสี่สิบสองวิทยาฐานะนทเอก เจ้าอาวาสวัดป่าถ้ำวัว อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เสนอแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลำพูนแม่ฮ่องสอน ธรรมยุตนะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมติอนุมัติในการเสนอแต่งตั้งดังกล่าวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องเป็นการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ ฝ่ายธรรมยุตนะครับในเรื่องนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้ง ให้พระครู เกษมโชติรส อายุเจ็ดสิบสามพรรษาห้าสิบสามวิทยาฐานะนทเอก เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองผือตำบล โคกคอนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าบ่อธรรมยุทธ์นะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมติ อนุมัติตามที่เสนอนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศนะครับซึ่ง ในเรื่องดังกล่าวนี้พระพรหมสิทธิ์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดสะเกศราชวรมหาวิหาร ได้มีลิขิตขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ เป็นพระอุปัชฌาย์ให้การอุปสมบทกุลบุตรที่วัดไทยพุทธคยาอำเภอเมืองคยาอำเภอ ขออภัยครับที่วัดไทยพุทธคยา เมืองคยารัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย ในระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งที่ประชุมก็ มีมติอนุมัติในการเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจดังกล่าวนะครับอันนี้เป็น เรื่องที่อยู่ในนอกระเบียบวาระนะครับในระเบียบวาระที่สี่ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ห้านะครับเรื่องเพื่อทราบ เรื่องเพื่อทราบก็จะมี ในเรื่องของขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องรายงานผลการดำเนินงาน โครงการเงินอุดหนุนการดำเนินงานการจัดการด้านศาสนสมบัติกลาง วัดร้างและวัดมีพระสงฆ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเรื่องที่สองในระเบียบวาระที่ห้า ก็จะเป็นเรื่องของการรายงานการดำเนินโครงการพัฒนาเครื่องมือสำหรับสนับสนุนพระสงฆ์ ในการเผยแผ่หลักธรรมทางศาสนาควบทางพระพุทธศาสนาควบคู่กับความรู้ด้านกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมภายใต้ภายใต้แนวคิด ในกฎหมายมีธรรมนะครับ แล้วก็ เรื่องที่สามในระเบียบวาระที่ห้าก็จะเป็นเรื่องรายงานงบแสดงฐานะการเงินของ เงินศาสนสมบัติกลางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนในระเบียบวาระที่หกนะครับเรื่องเสนอเพื่อพิจารณา เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งในเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรม จำนวนเก้าจังหวัดรวมทั้งสิ้นสิบเก้าแห่งนะครับ ตรงนี้ขอไม่ลงในรายละเอียดนะครับแต่ว่า เป็นการเสนอขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด จำนวนเก้าจังหวัด มีทั้งหมดสิบเก้าแห่งนะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมติอนุมัติให้มีการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมตามที่เสนอเข้ามาทั้งสิบเก้าแห่งนะฮะ อีกเรื่องเป็น ในวาระที่ หกนะครับในวาระที่หกใน หกจุดสาม นี่ก็เป็นเรื่องของ การจัดการศาสนสมบัตินะครับ ในเรื่องการจัดการศาสนสมบัติเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ การ ขอขึ้นทะเบียนที่ดินวัดร้าง การจัดทำสัญญาเช่า การขอต่อสัญญาเช่า และการขอขยายระยะเวลาการเช่า ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด สิบ เรื่องนะครับ ก็ขออนุญาตไม่ลงใน รายละเอียดเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่ามีเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็เป็น รายงานผลการประชุมมหาสมาคมในครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน ที่ได้ร่วมรับฟังแล้วก็ทำข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ